สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกเรื่องราวกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะขึ้นเหนือกันไปที่เชียงใหม่เลย ไปสำรวจเรื่องราวที่เป็นเหมือนหัวใจ เป็นจิตวิญญาณของเมืองเลยก็ว่าได้ตำนานการสร้างวัดพระธาตุดอยสุเทพครับ
ค่ะ เป็นสถานที่ที่ทุกคนรู้จักดีนะคะ
ใช่ครับ แหล่งข้อมูลหลักๆ ที่เราจะมาคุยกันวันนี้ ก็มาจากเรื่องเล่าที่ชื่อว่าตำนานพระธาตุดอยสุเทพ ช้างมงคล ผู้เลือกภูบรรพตเรื่องนี้จะพาเราย้อนไปไกลเลยครับ ไปเจอทั้งกษัตริย์ผู้มีศรัทธา พระเถระจากต่างเมือง มีเรื่องปาฏิหาริย์ของพระบรมธาตุด้วย แล้วก็ที่สำคัญมากๆ คือ ช้างมงคลที่กลายมาเป็นผู้กำหนดตำแหน่งที่ตั้งของวัดเนี่ยครับ
ค่ะ ฟังดูน่าสนใจมากเลยค่ะ
เป้าหมายเราวันนี้ก็คือ จะมาลองกลั่นกรอง แกะดูแก่นสำคัญของตำนานนี้กันทำความเข้าใจที่มาความหมายต่างๆ แล้วก็ความเชื่อที่ยังส่งผลมาถึงปัจจุบัน เอาล่ะครับ มาเริ่มกันเลย ก่อนอื่นมาทำความรู้จักดอยสุเทพกันนิดหนึ่งก่อนดีไหมครับ
ดีเลยค่ะ
ภูเขาลูกนี้ก็ตั้งอยู่ทางตะวันตกของเมืองเชียงใหม่ สูงเด่นเลย สูงจากระดับน้ำทะเลก็1,600 กว่าเมตร สมัยก่อนนี่การจะขึ้นไปคงลำบากน่าดูนะครับ แต่เดี๋ยวนี้ก็สะดวกแล้ว มีทั้งถนน มีบันไดนาคสวยงามที่เราคุ้นเคยกัน
ใช่ค่ะ
ส่วนชื่อสุเทพนี่ก็มีเรื่องเล่าว่ามาจากชื่อฤาษีวาสุเทพ ที่เคยมาบำเพ็ญพรตแถวนี้นะครับทำให้เชื่อกันว่า ดอยนี้ศักดิ์สิทธิ์มานานแล้ว
ค่ะ แล้วถ้ามองในมุมประวัติศาสตร์นะคะ บริบทช่วงเวลานั้นก็น่าสนใจมาก คือตำนานนี้เกิดช่วงประมาณพุทธศตวรรษที่ 19 ถึง 20 ก็ราวๆ พศ 1800 ปลายๆ ถึง 1900 กว่าๆ นะคะ ตรงกับสมัยพระเจ้ากือนา หรือที่บางตำนานเรียกว่าพระเจ้าแสนทอง
อ๋อครับ กษัตริย์องค์สำคัญของล้านนา
ใช่ค่ะ พระองค์ทรงปรีชาสามารถแล้วก็มีศรัทธาในพุทธศาสนามากๆ ยุคนั้นนี่อาณาจักรล้านนากำลังรุ่งเรืองสุดๆเลย ทั้งวัฒนธรรม ศาสนา การได้รับพระบรมสารีริกธาตุมาประดิษฐานเนี่ยจึงเป็นเรื่องที่บอกว่าสำคัญมากสำหรับบ้านเมืองเลยค่ะ เป็นการเสริมบารมีสร้างความมั่นคง
ครับ เข้าใจเลยครับ ทีนี้จุดเริ่มต้นจริง ๆ ของตำนานมาจากพระเถระรูปหนึ่งใช่ไหมครับ
ค่ะ พระมหาสุมนเถระ
ท่านมาจากสุโขทัย อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุที่ได้มาจากลังกามาที่เชียงใหม่เลย ด้วยความตั้งใจจะนำมาประดิษฐานเพื่อเผยแพร่ศาสนาในล้านนา
ค่ะ การเดินทางสมัยนั้นคงไม่ง่ายเลยนะคะ
แน่นอนครับ แต่ท่านก็มาถึงจนได้ พอพระเจ้ากือนารู้ข่าวก็ทรงยินดีมาก เสด็จไปต้อนรับอย่างยิ่งใหญ่เลย
ค่ะ
แล้ว ตรงนี้แหละครับที่เรื่องมันน่าสนใจขึ้นมาทันที คือขณะที่กำลังเตรียมพิธีสมโภชกันอยู่เนี่ย เกิดเรื่องอัศจรรย์ขึ้น เขาเล่าว่าพระบรมธาตุลอยขึ้นไปในอากาศเองเลยครับ ต่อหน้าคนเยอะแยะ ทั้งพระเจ้ากือนา พระมหาสุมณเถระ ข้าราชบริพาร
โห
ใช่ครับ ลอยขึ้นไปเฉยๆเลย ไม่มีอะไรค้ำอยู่ สร้างความตกตะลึง ปีติยินดีกันมาก
เราไม่ใช่แค่นั้นนะคะ ที่น่าสนใจมากๆ คือ หลังจากลอยขึ้นไปแล้ว พระบรมธาตุองค์นั้นนะคะ แยกออกเป็นสองส่วนหรือสององค์ขนาดเท่ากันเป๊ะเลย
อ๋อ แยกเป็นสององค์กลางอากาศเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ แล้วถึงค่อยๆลอยกลับลงมา คือปาฏิหาริย์ซับซ้อนแบบนี้เนี่ย ถูกตีความทันทีเลยว่า เป็นพระประสงค์ขององค์พระธาตุเอง ที่ต้องการจะประดิษฐานในสองสถานที่ไม่ใช่ที่เดียว เพื่อให้พุทธานุภาพแผ่ไปกว้างขึ้น
เป็นการตีความที่เปลี่ยนทิศทางเลยนะครับ
ค่ะ สะท้อนความเชื่อที่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์สื่อสารเจตนงได้ แล้วเรื่องเหนือธรรมชาติแบบนี้ล่ะค่ะ ที่กลายเป็นการตัดสินใจสำคัญเหนือกว่าแผนของมนุษย์ไปเลย
พอเป็นอย่างนั้น พระเจ้าเกอนากับพระมหาสุมนเถระก็เข้าใจตรงกัน หลังจากปรึกษากันแล้ว พระธาตุองค์แรกก็เลยถูกอัญเชิญไปไว้ที่วัดสวนดอก หรือชื่อเดิมคือวัดบุพาราม
ค่ะ ซึ่งเป็นวัดสำคัญเก่าแก่ในเมืองเชียงใหม่อยู่แล้วนะคะ มีการสร้างเจดีย์ใหญ่ขึ้นมาบรรจุพระธาตุทำให้วัดสวนดอกยิ่งมีความสำคัญมากขึ้นไปอีก
ครับ แต่นั่นแค่องค์แรก และองค์ที่สองล่ะครับ จะไปไว้ที่ไหน
นั่นน่ะสิคะคำถามสำคัญเลย
ไคลแม็กซ์ของเรื่องเลยก็ว่าได้นะครับ ผมไม่มีใครรู้ ไม่มีใครตัดสินใจได้ว่าจะไปไว้ที่ไหนดี พระเจ้ากือนากับพระมหาสุมนเถระก็เลยใช้วิธีที่ พิเศษมากคืออัญเชิญพระธาตุองค์ที่สองเนี่ยใส่ในผอบ
อ๋อ ภาชนะสวยๆ มีค่านะคะ
ใช่ครับ ผอบทองคำหรือเงินแกะสลัก แล้วนำผอบนั้นไปวางไว้บนหลัง ช้างมงคลเชือกหนึ่ง
ใช้ช้างเป็นผู้นำทางเลยเหรอคะ
ใช่ครับ แต่ไม่ใช่ช้างธรรมดาทั่วไปนะ เป็นช้างที่คัดมาแล้วว่ามีลักษณะดีตามตำราคัดฉลากโบราณ อาจจะผิวผ่อง หรือมีลักษณะมงคลอื่นๆ เป็นช้างทรงโปรดของพระเจ้ากือนาเลย
ค่ะ แสดงว่าให้ความสำคัญมาก
ครับ มีการทำพิธีใหญ่โต สวดมนต์ อธิษฐานจิตพรมน้ำมนต์ แล้วก็ปล่อยช้างไปเลยครับ ให้เดินไปเองตามสัญชาตญาณ ไม่มีใครบังคับ ไม่มีใครนำทาง
โห การเลือกใช้ช้างเนี่ยสะท้อนความเชื่อลึกซึ้งของคนสมัยก่อนจริง ๆ นะคะ ช้างโดยเฉพาะช้างมงคลเนี่ยถือเป็นสัตว์คู่บารมี เป็นสัญลักษณ์ของความมั่นคง ความอุดมสมบูรณ์ การให้ช้างนำทางเรื่องสำคัญขนาดนี้ ก็คือการแสดงความไว้วางใจในพลังธรรมชาติ หรือสัญชาตญาณว่าอาจจะนำไปสู่สิ่งที่ถูกที่ควรได้ดีกว่าความคิดมนุษย์
ครับ เหมือนยอมรับว่ามีพลังบางอย่างที่เหนือกว่า
ใช่ค่ะ เป็นการยอมรับการชี้นำนั้น ไม่ใช่แค่เรื่องปฏิบัติ แต่มีความหมายเชิงสัญลักษณ์มาก
แล้วเรื่องต่อจากนั้นก็น่าติดตามมากครับ ช้างมงคลที่มีผอบพระธาตุอยู่บนหลัง ก็เริ่มเดินออกจากเมือง คนก็เดินตามกันไปเยอะแยะเลย ด้วยความศรัทธาใจจดใจจ่อ
นึกภาพตามเลยค่ะ คงเป็นขบวนที่ดูขลังมาก
ช้างก็เดินมุ่งหน้าไปทางตะวันตก ขึ้นดอยสุเทพไปเลยครับ ทางก็ชัน ป่าก็ทึบ แต่ช้างก็เดินขึ้นไปเรื่อยๆ อย่างมุ่งมั่น ไม่มีอาการเหนื่อยหรือลังเล ใช้เวลาหลายชั่วโมงเลย
ทุกย่างก้าวของช้างคงมีความหมายน่าดูนะคะตอนนั้น
ใช่ครับ แล้วก็มาถึงจุดสำคัญที่สุด พอช้างเดินขึ้นไปถึงยอดดอยณจุดจุดหนึ่ง มันก็หยุดเดิน แล้วค่อยๆ ย่อตัวลง หมอบราบกับพื้นเลยครับ
หมอบลงเหรอคะไม่ใช่ล้มเพราะเหนื่อย
ไม่ใช่ครับ ลักษณะคือการหมอบแบบแสดงความเคารพสูงสุด คุกเข่าหน้าลง ใช้งวงแตะพื้น นิ่งสงบอยู่ตรงนั้น
อัศจรรย์จริง ๆ ค่ะ
ทุกคนที่ตามมาทั้งพระเจ้ากือนา พระมหาสุมนเถระ ประชาชนเห็นภาพนั้น ก็เข้าใจทันทีเลยครับ ไม่ต้องมีคำอธิบาย
วันนี้คือที่ที่ถูกเลือกแล้ว
ใช่ครับ สัญญาณชัดเจนมากว่าตรงนี้แหละ คือที่ที่เหมาะสมที่สุดที่จะประดิษฐานพระธาตุองค์ที่สอง พระเจ้ากือนาก็เลยทรงเป็นองค์ประธานในการสร้างวัด สร้างเจดีย์ขึ้นตรงจุดที่ช้างหมอบนั่นแหละครับ กลายเป็นงานใหญ่ของอาณาจักรเลย
ค่ะ การสร้างวัดบนยอดเขาสูงขนาดนั้น สมัยก่อนนี่คือเรื่องท้าทายมากๆนะคะ ทั้งขนวัสดุทั้งแรงงาน
ครับ คงยากลำบากมาก
แต่ก็สำเร็จได้ด้วยพลังศรัทธาจริง ๆ ค่ะ พลังศรัทธาร่วมของผู้คน วัดพระธาตุดอยสุเทพก็เลยไม่ใช่แค่วัด แต่เป็นเหมือนอนุสรณ์ของความเพียร ความสามัคคีของชาวล้านนา แล้วตัวเจดีย์ที่สร้างขึ้นก็เป็นศิลปะล้านนาที่งดงาม หุ้มทองคำเปล่งประกายกลายเป็นสัญลักษณ์ของเชียงใหม่มาจนทุกวันนี้เลยนะคะ
ครับ และก็ยังมีเรื่องบันไดนาคอีกใช่ไหมครับ ที่สร้างเพิ่มมาทีหลัง
ใช่ค่ะ สร้างในยุคหลังเพื่อให้คนขึ้นไปสักการะสะดวกขึ้น แต่ก็เป็นงานใหญ่อีกเหมือนกันนะคะ สร้างบันไดหลายร้อยขั้นตามไหล่เขา
แล้วก็มีพญานาคคู่ขนาบตลอดทางสวยงามเป็นเอกลักษณ์เลย
ค่ะ ซึ่งการสร้างบันไดนาคนี้ก็ไม่ใช่แค่เรื่องความสะดวกนะคะ ยังมีความหมายซ่อนอยู่ด้วย คือตามความเชื่อเนี่ยพญานาคเป็นผู้พิทักษ์ศาสนา เป็นสัญลักษณ์ของน้ำ ความอุดมสมบูรณ์ แล้วก็เป็นสะพานเชื่อมโลกมนุษย์กับแดนศักดิ์สิทธิ์
อ๋อครับ
การมีพญานาคทอดตัวยาวไปตามบันได ก็เหมือนเรากำลังเดินทางสู่พื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ภายใต้การคุ้มครองทำให้การเดินขึ้นไปมีความหมายทางจิตวิญญาณมากขึ้น ไม่ใช่แค่เดินขึ้นบันไดธรรมดา
ที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของเชียงใหม่ของภาคเหนือเลยนะครับ คนไปกราบไหว้กันตลอด โดยเฉพาะช่วงเทศกาลสำคัญ วันวิสาขบูชา วันปีใหม่ ไปขอพรให้ชีวิตดีขึ้น เป็นสิริมงคลเติมพลังใจครับ
ค่ะ ไม่เคยเสื่อมความศรัทธาเลยนะคะ
ครับ แล้วทั้งหมดนี้มันบอกอะไรเราได้บ้างครับ จากตำนานเรื่องนี้
ก็ให้แง่คิดได้หลายอย่างเลยนะคะ อย่างแรกก็คงเป็นเรื่องพลังของศรัทธา ที่เห็นชัดๆ จากการร่วมใจกันสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่บนยอดเขาสูงได้ อย่างที่สองก็คือบทบาทของช้างมงคลที่น่าทึ่งมากทำให้เราเห็นว่าในความเชื่อนี้แม้แต่สัตว์ก็มีหน้าที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นสื่อกลางนำทางได้
ครับทำให้เห็นคุณค่าของทุกชีวิต
ใช่ค่ะ แล้วก็สะท้อนความเชื่อเรื่องการสื่อสารกับพลังเหนือธรรมชาติด้วย ที่สำคัญนะคะ ตำนานนี้อาจจะชวนให้เรากลับมาถามตัวเองได้เหมือนกันว่า ในชีวิตเราเนี่ย เราจะรู้ได้ยังไงว่าอะไรคือสัญญาณนำทาง
อืม น่าคิดครับ
หรืออะไรคือหน้าที่ที่เราควรจะทำบางทีคำตอบมันอาจจะไม่ได้มาจากการคิด วางแผนด้วยเหตุผลอย่างเดียวก็ได้นะคะ แต่อาจจะมาจากการเปิดใจรับฟัง สังเกตสิ่งรอบตัว หรือการวางใจในสัญชาตญาณเหมือนที่คนสมัยก่อนวางใจให้ช้างนำทางไป
ครับ บางทีการเปิดใจอาจจะนำเราไปเจอสิ่งดีๆ ที่ไม่คาดคิด
ก็เป็นได้ค่ะ
และนั่นก็คือเรื่องราวการเดินทางอันน่าอัศจรรย์นะครับ จากปาฏิหาริย์ของพระบรมธาตุสู่การตัดสินใจที่ให้ช้างมงคลนำทาง และการเดินทางของช้างเชือกนั้น จนค้นพบสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ก่อเกิดเป็นวัดพระธาตุดอยสุเทพ เจดีย์สีทองบนยอดดอย ศูนย์รวมใจชาวล้านนามาถึงทุกวันนี้ เป็นตำนานที่รวมทั้งศรัทธา ปาฏิหาริย์ความร่วมมือของผู้คน และความผูกพันระหว่างคน ธรรมชาติ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์จริง ๆ ครับ
ค่ะ เรื่องนี้ก็อาจจะทำให้เรากลับมาคิดได้นะคะว่า บางทีสัญญาณบอกทางหรือแรงบันดาลใจในชีวิตเราเนี่ย มันอาจจะมาในรูปแบบที่เราคาดไม่ถึง หรือผ่านสิ่งที่เราอาจจะมองข้ามไปก็ได้ เหมือนกับช้างมงคลเชือกนั้น การเปิดใจรับฟัง สังเกตสิ่งต่างๆ รอบตัวอย่างละเอียดอ่อน บางทีอาจจะพาเราไปสู่ยอดดอยของเราเองในแบบที่ไม่เคยคาดคิดก็ได้นะคะ